บรรยากาศของอโรคยาศาลปราสาทกังแอน ตั้งอยู่ที่ตำบลกระเทียม อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ ที่แห่งนี้คือโบราณสถานโบราณวัตถุในสมัยขอมโบราณ ผู้ที่สร้างคือ จอมราชัน พระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด ผู้สืบสันตติวงศ์ ผู้สืบราชบัลลังก์มาในพระเจ้าชัยยะพระองค์อื่นๆ ที่นี่เป็นพุทธสถาน ทางพระพุทธศาสนาคติมหายานแบบขอมโบราณ และมีศิลปะแบบขอมโบราณ ตลอดจนถึงมีสถาสถาปัตยกรรมแบบขอมโบราณ อาจารย์ยโสธราจะพาทุกคนเที่ยวชมปราสาทกังแอนโดยทั่วนะคะว่ามีลักษณะและบริบทอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ บารายนี้ยังไม่ได้ถูกการบูรณะปฏิสังขรณ์ เราจะได้เห็นถึงความสวยงาม และก็ความเก่าแบบ originality เราจะเห็นถึงน้ำที่ถูกขังอยู่ในสถานที่แห่งนี้ แล้วคิดว่าในยุคนั้นสมัยนั้นนั้นจะเป็นอย่างไร และมีรูปแบบเป็นอย่างไรนะคะ นี่คือด้านหน้าของปราสาทกังแอนนะคะท่านผู้ชม นี่เป็นชั้นดินนะคะ จากชั้นดินในปัจจุบันและชั้นดินในสมัยยุคโบราณ สภาพที่ทุกท่านได้มองเห็นนี้คือการทรุดตัวลงของดิน แต่ยังคงไว้ซึ่งความขลังและความสมบูรณ์แบบของบารายที่นี่คืออโรคยาศาลปราสาทกังแอน พุทธสถานในอารยธรรมของโบราณแห่งพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด